สวัสดีครับจากเพจเครื่องกรองน้ำ PS.group นะครับวันนี้ก็พามาดู การกรองน้ำผิวดินนะครับที่อำเภอแม่ปืมจังหวัดพะเยา ข้างหลังผมนี้คือ บ่อเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับ ตัวนี้มีปัญหาคือเป็นตะกอนดินนะครับผมเดี๋ยวพามาดู นี่คือบ่อเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับ ลักษณะน้ำเป็นน้ำผิวดิน ที่มีปัญหาในการกรองยากมากเพราะมีตะกอนดินเหนียวนะครับผม ให้ดูนะครับ ก็น้ำมีตลอดทั้งปีแต่วิธีการกรองยากมากตรงนี้นะครับเรามาแก้ปัญหาให้ลูก ให้กับ พี่น้องชาวแม่ปืมจังหวัดพะเยานะครับผม ตัวนี้คือเครื่องกรองนะครับผม เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมสูบน้ำจากในสระเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาที่ท่อส่งท่อนี้นะครับ ส่งขึ้นไปบน นะครับ เพื่อทำการกรองทางตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือส่วนกรองกับส่วนเก็บน้ำดีนะครับ แล้วก็จะจ่ายน้ำมาด้านนี้นะครับตัวนี้ เราใช้ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นตัวดูด เพื่อส่งขึ้นหอสูงอีกทีนะครับผมเพื่อจ่ายให้กับทาง กับชาวบ้านนะครับ นี่คือหอสูงที่จ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ สองพัน ลิตรอยู่สี่ใบ เครื่องกรองน้ำตัวนี้อัตราการไหลที่ ยี่สิบห้า คิวต่อชั่วโมงนะครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับแรงปั๊มน้ำที่ส่งมาด้วยนะครับผม น้ำที่ถูกส่งขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะตกลงไปนะครับสู่ระบบห้องกรอง แล้วมุดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่คือฝั่ง ของน้ำใสแล้วนะครับตัวนี้ยังมีตะกอนอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเทสน้ำให้ดูนะครับ
คือจุดเทสน้ำนะครับผมอ่ะช่างเปิดเลยครับ อันนี้คือน้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองแล้วนะครับ ทำการส่งเข้าหมู่บ้าน ดูสภาพความใสนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่คือน้ำที่เราจะส่งเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ